วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 ตั้งแต่เวลาประมาณ 4 นาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง อำนวยการให้นายคเนศวร เกตอินทร์ นายอำเภอวังจันทร์ พร้อมด้วยนายวัชรพงษ์ วิเชียรล้ำ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง และนางสาวนันทิชา ม่วงแก้ว ปลัดอำเภอฝ่ายทะเบียนและบัตร ได้นำกำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอวังจันทร์ที่ 6 ปฏิบัติการขยายผลตรวจสอบพื้นที่บริเวณเขาประชุมเทพ เนื่องจากจากการสืบสวนทราบว่าเป็นพื้นที่พักพิงของนักค้ายาเสพติดที่ใช้จำหน่ายยาเสพติด เนื่องจากถูกกดดันจากปฏิบัติการปราบปรามของทางราชการ จึงต้องขึ้นไปใช้พื้นที่บริเวณเนินเขา เพื่อหลบหลีกการตรวจสอบและมีความได้เปรียบด้านทัศนวิสัย โดยเจ้าหน้าที่ได้แบ่งกำลังเป็นสองชุดปฏิบัติการ ชุดแรกปฏิบัติการเดินเท้าขึ้นเขาเพื่อป้องกันการสังเกตของนักค้ายาเสพติดจากเนินที่สูง พบผู้ต้องสงสัยซึ่งทราบว่าชื่อจิ๋ม แต่นางสาวจิ๋มทำทีแสดงตนว่าตนเองไม่ได้ชื่อจิ๋ม ตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน 57 เม็ด ยาไอซ์น้ำหนัก 0.7 กิโลกรัม บรรจุในถุงพลาสติกปิดทึบสีฟ้า โดยนางสาวจิ๋มให้ถ้อยคำว่าปกติจะมีผู้เสพยาเสพติดประมาณ 5-6 รายที่ขนำดังกล่าว แต่ไม่ทราบว่ายาเสพติดเป็นของผู้ใด ชุดที่ 2 เจ้าหน้าที่รออยู่บริเวณถนนที่ใช้เป็นทางสัญจร ใกล้กับบ้านของผู้ต้องสงสัยระหว่างปฏิบัติหน้าที่บริเวณนั้น ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านของนางสาวจิ๋ม ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้จับกุมน้องชายนางสาวจิ๋มโดยการล่อซื้อยาบ้าไปแล้วก่อนหน้าที่จะเข้าปฏิบัติการในครั้งนี้ สำหรับแผนปฏิบัติการได้ส่งทีมปฏิบัติการนอกเครื่องแบบอำพรางตัวเพื่อตรวจสอบพื้นที่ล่วงหน้า เนื่องจากห้วงปฏิบัติการต้องเดินเท้าเวลาที่บรรยากาศแวดล้อมยังมืดครึ้มไม่สามารถใช้ไฟฉายส่องสว่าง จึงต้องระมัดระวังอุบัติเหตุในการเดินทางเข้าปฏิบัติการ คเนศวร ข่าวระยองรายงาน